ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจมันยอมยอมฟังทุกทีรู้ว่า
ห้าหมื่น
ขอบคุณครับท่าน
ทีหลังจะเอาเงินไม่ใช่โทรมาเช้าแล้วมาเอาตอนสาย คนยังนอนอยู่ยังไม่ตื่นมันหงุดหงิดรู้ไหม
ครับคือผมต้องขอโทษจริงครับท่านคือถ้าเกิดเมียผมเนี่ยไม่เจ็บท้องกระทันหันแล้วผมต้องเอาเงินไปจ่ายค่าโรงพยาบาลเนี่ยผมคงไม่มารบกวนท่านหรอกครับ
แล้วคืนนี้แกไม่ต้องนอนเฝ้าเมียที่โรงพยาบาล เกิดถูกตำรวจจับไปฉันจะซวยด้วย พรุ่งนี้เช้ารับเมียกลับบ้านจ้างคนมาดูแลแล้วกบดานอยู่ต่างจังหวัดนั่นแหละ
ครับท่าน
ไปสิไป
ขอบคุณครับ
เชิดเชิด
มีอะไรเหรอครับคุณแดนเทพ
ฉันอยากให้แกทำงานให้ฉันนะ
งานอะไรครับ
เออเมียจ๋า ผัวจ๋าทำงานบ้านเสร็จหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวผัวจ๋าเอาของไปเก็บแล้วจะล้างมือให้สะอาดมานวดให้เมียจ๋านะจ๊ะ
ไม่ต้อง ก็แกเพิ่งเปิดชมรมใหม่ไม่ใช่เหรอ คงจะมีงานทำเยอะแยะนะ ก็ไปทำงานของแกสิ
เอ้ยแต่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 เมียจ๋าสั่งเอาไว้ว่าวันหยุดของเมียจ๋าห้ามผัวจ๋าออกจากนอกบ้านแล้ว ทำไมวันนี้ให้ออกอะจ๊ะ
ก็ฉันอยากให้แกตั้งชมรมเร็วๆ ความฝันของแกจะได้เป็นจริงไง
เห็นแก่ความฝันของผัวจ๋า จนยอมสละความสุขส่วนตัว เมียจ๋าผัวจ๋าน่ารักที่สุดเลยอะ
นี่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมากอดเลย รีบไปทำงานเถอะ จะได้รีบกลับเร็วๆไง
<laughs> จ้างั้นเดี๋ยวผัวจ๋าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะ <laughs> นี้คืนนี้คืนนี้เจอกัน
เดี๋ยวก็รู้
จีต้องขอบคุณคุณพี่รัตดามากเลยนะคะนี่ถ้าไม่ได้คุณพี่เนี่ยคงไม่ได้ทำบุญบ้านกันสักทีอะค่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรจ้ะคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันอืมพี่ยินดีช่วยทุกเรื่อง
ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ได้จ้ะส่งคุณพี่แค่นี้ก็พอค่ะเข้าบ้านเถอะค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ โดนน้ำมนต์หลวงพ่อเข้าไปผีตนนั้นคงดิ้นเล่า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 เลยสิ ไม่ว่าผีว่าคนเล่นกับนอสอรัตดาแล้วล่ะก็ไม่มีทางชนะหรอกจ้า อุ้ย คุณพี่มานีค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีจังเลยนะคะรัตดาเพิ่งเสร็จธุระเนี่ยเดี๋ยวรัตดาไปรับนะคะค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ๊ย เก็บของเสร็จสักทีอะ
เหนื่อย เมื่อยไปทั้งตัวเลยอ่ะ นี่ ทำบุญบ้านครั้งนี้ครั้งเดียวพอนะ
อืม ก็คงครั้งนี้ครั้งเดียวแหละ อีกไม่กี่วันน่ะพวกเราก็สอบครั้งสุดท้ายละ พอพวกเราเรียนจบก็ต้องทำงาน ถ้าเกิดที่ทำงานของพวกเราเนี่ยอยู่กันคนละทิศเราก็ต้องแยกย้าย คงจะไม่ได้มาอยู่บ้านเดียวกันแบบนี้แล้วล่ะ
เฮ้ย ยังไม่ทันจะแยกกันเลยแกจะรีบร้องทำไม
ฉันไม่ได้ร้องไห้เพราะเรื่องนั้น ฉันร้องไห้ที่คุณหมอไม่โทรมาสักที
อ้าว
อ้าว
ไหนแกบอกว่าทำบุญช่วยได้ไงนี่ก็ทำบุญเสร็จแล้วอ่ะคุณหมอก็ยังไม่โทรมาอีก
เฮ้ยใจเย็นหน่อยสิยายสูตรพระท่านยังกลับไม่ถึงวัดเลยจะให้ผลบุญส่งมาแล้วเหรอ
นี่ อดใจหน่อยสิ
อืม แล้วระหว่างที่แกอดใจรอเนี่ยนะก็ช่วยกรุณาหยุดฟูมฟายด้วยฉันเหนื่อยอยากอยู่อย่างสงบ
ถ้าอยากอยู่อย่างสงบก็อยู่บนห้องนอนแกสิ
ก็ในห้องมันร้อนอ่ะแกก็ไปฟูมฟายในห้องแกสิจะได้ไม่ต้องมารบกวนพวกฉันด้วย
ถ้าฉันอยู่บนห้องอ่ะเกิดฉันตรอมใจตายขึ้นมาจะทำยังไงพวกแกจะรู้ไหมล่ะ ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไปอ่ะแกส่งข่าวให้คุณหมอด้วยนะ
นี่ไม่มีใครตายเพราะว่าอกหักหรอกนะมีแต่ตายเพราะปล่อยให้ความรักเนี่ยมันทำร้ายตัวเอง
นี่พวกแก ตื่นมาเตรียมของตั้งแต่เช้ามืดกว่าจะเสร็จทุกอย่างเนี่ยไม่เหนื่อยเหรอถึงได้เถียงกันขนาดเนี้ยฮะ
เหนื่อย
เออ
คือเอาอย่างนี้พวกแกเนี่ยหยุดเถียงกันแล้วก็นั่งนิ่งๆเดี๋ยวฉันไปเอาหนังสือมาให้แล้วพอหายเหนื่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาอ่านหนังสือกันไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวฉันติวเอง
ดีมาก
เออแต่ว่าฉันต้องอ่านคนเดียวนะจะได้มีสมาธิงั้นฉันขอไปอ่านบนห้องนะ
อืม
ไปไหนก็ไป พูดพร้อมกันสามครั้งติดเลยนะ
ถึงทะเลาะกันแค่ไหนอ่ะก็ยังใจตรงกัน นี่แหละเขาเรียกว่าเพื่อนอ่ะ
นี่หายโกรธกันก็ดีแล้ว ขึ้นบีบหนังสือมาเดี๋ยวฉันติวให้ไป
ไป
ทะเลาะกันทำไม
bye bye
ไปแล้วจ้าเมียจ๋า
bye bye จ้า
คุณพี่คะ
ฮะอะไรคะ
ไปเลิกตามไป
วายเดี๋ยวก่อนสิคะให้ละออมันไปก่อนแล้วเราค่อยตามมันไปห่างๆค่ะ ไอ้ละออนะไอ้ละออถ้าแกไม่ได้ไปบ้านล้างท้ายซอยอย่างที่แกบอกฉันจริงแล้วก็ฉันจะตบแกให้ตายคามือเลย
คุณพี่ขาเรื่องละออพักไว้ก่อนยังไงก็ต้องรู้ฟังเรื่องที่คุณพี่ยังไม่รู้ก่อนดีกว่าค่ะ
เรื่องอะไรคะ
ก็นางแก๊งเด็กขี้ยาสิคะวันนี้มันทำบุญบ้านกัน โดยมีคุณน้องคนนี้ค่ะคนสวยคนนี้เป็นคนนิมนต์พระจัดหาวันจัดหากับข้าวทุกสิ่งอย่างถามว่าคุณน้องคนนี้เหนื่อยไหมน้องเขาตอบเลยว่ามาก เหนื่อยจนสายตัวน้องที่แทบขาดคุณพี่รู้ไหมคะว่ามันตอบแทนคุณน้องยังไง มันตอบแทนด้วยกับข้าวแค่สองสามถุงกับคำขอบคุณค่ะค่าน้ำมันรถค่าโทรศัพท์มันยังไม่ให้สักบาทเลยค่ะ และที่ดูแปลกๆนะคะตอนทำบุญนะคะนางพวกนี้ดูแปลกมากค่ะโดยเฉพาะนางจีค่ะ นางน่าดูเพี้ยนกว่าเพื่อนนะคะ น้องว่าสักวันหนึ่งมันต้องเสพยาเกินขนาดแล้วก็ตายคาบ้านพี่จิ๋มแน่ๆค่ะ
จบหรือยังคะคุณน้อง
จบแล้วค่ะพี่จะถามอะไรว่ามาค่ะ
ไม่ถามแล้วค่ะแต่ว่าให้รีบตามเจ้าละออไปดีกว่าค่ะ
อุ้ยน่าสิคะรีบไปค่ะ
รอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่ไปหยิบหมวก
คุณพี่เดี๋ยว
ค่ะปิดประตูบ้านก่อนค่ะคุณน้องช่วยหน่อย
ไอ้ก็ หายไปไหนเนี่ย ถ้าจับได้นะโถจะหักกิ่งไม้ฟาด ไอ้จิ๊กโก ออกมาในนี้เลยนะ มันไม่ใช่เวลาจะมาเล่นซ่อนแอบนะเว้ย
ไงป้อง
อ้าว โอ้ย
ไปไหนมาฮะ
ก็ผมมาตามหาหมาแถวนี้แหละครับไม่รู้มันหายหัวไปไหน
อุ้ยไม่ต้องหาหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมาเองอะ เฮ้เดี๋ยวพ่อหมอจะไปบ้านคุณจีไปด้วยกันเปล่า
โอ้โหไม่ไปหรอกครับเดี๋ยวผมหาหมาเจอก่อนเดี๋ยวผมไป
โอ้โห รักหมาจริงๆ
ไอ้อ่อนไอ้ละออ ฉันบอกแล้วว่าไม่ให้เข้ามาในซอยนี้ แกกล้ากัดคำสั่งฉัน เนี่ยแกต้องตาย ลุยนะคะคุณน้อง
ใจเย็นก่อนค่ะคุณพี่ขา
หูเย็นไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
คุณพี่ไม่สงสัยเหรอคะว่าเราอจอดรถทำไม
เอ๊ะหรือว่าหรือว่ามันจะรู้ว่าเราตามมันมาคะ
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเราตามมาห่างสักขนาดนี้คงไม่รู้หรอก
ฮะ
โอ้ย อ้าว นั่นป้ากระเทยที่อยู่ข้างบ้านพี่คนสวยนี่น่ะ
เฮ้ย พิรดาเหรอ โอ้ยเขาเขาเขาขี่รถเข้ามายังอะ
โอ้ยยังหรอกครับกำลังจอดดูพี่อยู่ด้วยนะ นี่ผมสังเกตเห็นมีป้าแก่ๆนั่งซ้อนอยู่ด้วยนะครับ
แก่มากๆเสื้อใส่ใส่เสื้อสีสีสีขาวขาวเทาๆใช่เปล่าฮะใช่ป่ะ
ใช่เลยพ่อหมอรู้ได้ไงเนี่ยสุดยอดเลยนะ
โอ้ย ไว้พ่อหมอจะเล่าให้ฟังนะตอนเนี้ยไปก่อนแล้ว
อ้าว ไม่ไม่ช่วยกันหาเลย
ไปแล้ว
อ้าว ไม่มีน้ำใจเลย คนเรา ฮัลโหล เอ้า ไม่ช่วยหาเลยไอ้จิ๊กโก้ จับได้หืม ลูกบอล ติ๊งตุ้ริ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 ง
ผีตัวอื่นก็ ทำแบบป้อมได้หมดเลยเหรอ
อืม